สวัสดีค่ะ อยู่กับเจ้ย จำปาดง วันนี้มา
นี่บอก
ทำอะไรเนาะ นี่แหละคือลำมันนา
โอ้คักเนาะ โอ้คักเนาะ
ไปพากันไปเก็บ
พอจะได้ดงนี่น่ะ
ตัดหัว ตัดหัวมัน เบิ่งดู เบิ่งดู เขาตัดหัวมันแบบใด
โอ้ยกาโขกกาเฮือได้เหล่ากาเอ้ย
มันนา มา
โอ้ ฟันโปกเลย
พี่ฟ้าท่านได้พาบ่
มาเฮ็ดมันนาบัดนี้
เอา
ฟ้า
นี่ยังน้อยๆ อยู่กับกุน ไป
ถือเลย ฟันมึงหนู
ฟันเท่านี้แหละ
ฟันเสียเลย
เออ
ไปฟันลำมัน
เชื่อรถเนาะ
เอาฟันเชื่อรถแล้วจ้ะ ไม่ต้องหวนคืนอีกแหละ
เอาลงเราเสื้อรถใหญ่บัดนี้
เอาเสื้อรถใหญ่อยู่พุ่น
รถใหญ่พอ
นี่สิเอาใส่รถใหญ่
เขาก็ไม่รักบ่เฮ้ย
มีรับเผลอ มีอะไรเผลอรับจักคนเลย
มันน้อย
โคตรจะเอาอีไออุ่นน่ะ
มาละเด้ เสียงรถไถบ่
โอ้ ป้าตอน
ไปตัดหัวมัน เดี๋ยวสิเอาลำ ปลาคักอยู่เด้
เอาแล้วอันนี้เด้ อันนี้มันอยู่บ่
แม่น มันละโห มันละนั่นน่ะ
มันใหญ่โพด
คักเอาปลามาเอ็ดมาปลาวันเสาร์วันอาทิตย์เช้าๆ ได้มานำเนาะ
ปลาละคักบ่เหินนั่นน่ะ ก็
เออ กระจับคือแล้วเราว่าจับไปไก่ได้ไหมวะ จับคือแล้วมันมีคือน่ะนะ มันมีของ โอ้ย เก่าแล้วเออ แล้วว่าเฮาพัดมีรัก
ยกลงมา ยกลงมา เดี๋ยวไปเอามีดตะขอก่อน
จะตัดมันก็ไปเรื่อยเนาะ ไปเฮาเฮ็ดคือผ้า
คำเฮามีรักเนาะ มันก็มีเฮาแล้ว
วะ ก็เข้าคือกันนั่นล่ะ
ก็ตอนนี้
น้ำยางนะ อ้อ ตัวน้องสูนก็หามันเข้าดีมันก็อื่น
เอาลงมาจากรถไถแล้วก็มาตัด หัวมันนา คนมันนาเด้อ มื้อนี้ เดี๋ยวสิเอาใส่รถหกล้อ นี่ เก็บมาจากหน้าทุ่ง เทิงพุ่น แล้วก็เอาลงมาใส่กัน
เพิ่งกระโปงพุ่นมันเบา
คนไม่ได้กี่อย่างให้คนหาประโยชน์เขาลงปูกันได้
เอาไว้ตอน
ไอ้ตอนไป
ดูข้อมาแล้วเป็นตะยานกันเลย
มื้อปะคนหน้า ปะคนมันหน้าบ่
เอาฝาเอ้ยทางโกงนะคะ
โอ้ลืมเห็นเนาะ
เอากล้องมาแล้วตัดหัวมัน
เออแต่ถูกมัน
ดูดูดูได้ฟ้าเอ้ย
มันเคยมาคอมเมนต์อะไรสิ
อืม ฝันยังว่าโอ้ทำไมเด็กคนนี้อันเก่งจัง
ก็นั่งเลย
เออบะหมี่แบบภาคเสียงเด้อ
แล้วเขาเบื้องเข้ารถแล้ว
รถมา
คนมันหน้านี่แหละมันทุกข์มันยาก มันอยากได้แต่เงิน ได้เงินเดือน
เรียนกันก็พอแน่
โอ้ยมันลงได้ได้
มาโจมลงหัวเดียวนี่แม่ ก่อน มาโจมลงเหมือนอะไรนี่
แบะกระแบะนั่นแล้วดิเอาลงมันขี้ร้ายแล้วได้เอาลงเอามีได้ตัดเซล
เอาคนสามคนก็ได้หวานนี่แต่จะมาตะลั่นทีละ
อืม
ก็ดี
อันเมื่อวานนี่อันว่าไปส่งไอ้อุ่นไปโรงเรียนแหละตอนนี้ มาเลยให้กากหนึ่ง
ไปอุ่นบ่
เขาบอกว่าอัน
มันให้นะ
เฮ้ยจะได้มาไวๆได้
ให้ดังแล้วมันให้
ให้ครับพี่กันละจนดิน เขาพัดไม่ถึง
ไปฟ้าเงินไหมเงินลูกหมังไหม
มาจมมาจม
แม่
เลยลอยได้
อ๋อเนี่ย
ข้าวบ่หุ่น
มันอยู่นี่
ฮุบสามสองฮุบ
มาที่บ้านก็เกาะใส่จังนั่นเด้อคำว่า จะหาพื้นเก็บปีก
กำลังงามพัดเอาไปพูดละสิ
อืมกำลังงามกำลังหืนงาม ไอ้คนได้จะยอดเขา
นั่นนะ
อืม
เคยยอด
เออคือยอด
โอ้แม่เบิ้งนี่
เออเออตัวนี้ภาคไฟฟ้า
มัน จักสักเดือน ก้น
นี่มันสาม
พอดีงามละก้น
ขันหอดอันนั้นสละคักอยู่ขัน
โหมันก็ว่าใหญ่อยู่
ว่าดำเอา คันว่าดำเอานั่นนะเนาะ
อืม
ถ้าอันนี้เธอสงสัยไม่แม่นก็หลิวก็ระดำเอาบ่เนาะ
มันยอดอะไร
บ่
ยอดเคยยอด
มันเราไปดำอยู่หน้าโรงบ้านกูก็
เอ อ ไปเปิดหน้ายางมันนี่ล่ะ
ไปก่อน
มันละบ่
อยู่ต้อง ไปลุงวันนั้นเอา
โหมันก็ใหญ่เกินพวกเลย
น้องโหมันก็ใหญ่อยู่
ถือว่า
โอ๊ยช่วยไปนะ
โหอยู่
ถือว่าสมควร
ทำหากัน
คำปูแล้ว
หากันงามนี่
คำปูแล้วเขาไม่ได้เสือปุ๋ยผู้เหลือเลยได้
แม่อันนั้นหา ไปหากระตอนก่อนเด้อ
ปูแล้วก็ก้น
มันหนักเนาะโหมันอันเนาะ
โอ้
หนักอยู่
เหลือนิดนึง ไปอ้อมจากรถไถ
พระลงมาหรือเปล่า พระลงมาอยู่
อยู่ น่ะ
นี่ตัวหน้าเจ้า
แม่ ทำแค่สรุปเด้
อ้าวแม่ป้าว่าอยู่หันแล้วไปเบิ่ง
แก้วใหญ่กับแก้วน้อย
เอาลงมาซะก่อน มันน่ากะ ใส่รถใหญ่พุ่น
แนวยกเพิ่นน่ะใส่ไม่ได้บ่เนาะ
กองเอิดเติดอยู่นี่ก็คือหัวมัน หัวมันนา อยากหยอดเข่าก็เลยมาขุนมากลมันล่ะ นี่ล่ะ ใส่รถไถแน่ใส่รถใหญ่แน่ เอามาจากหน้าอันอื่นก็เอาลงมา เก็บขึ้นรถไถแล้วก็เอามาลงมาตัดหัวอยู่นี่ ตัดหัวอยู่นี่แล้วก็ เอาขึ้นรถใหญ่นะ
ว่ายังไม่ได้เคยเห็นอยู่ของเรายกนะ
มาจอด กองมันทั้งเบิดพุ่น เห็นที่ว่ากองมันทั้งเบิดพุ่น
อยู่หน้าคุณรถ
พากันตัดพากันตัดนี่ใกล้สิเบิดแล้วล่ะ เดี๋ยวก็สิเอาขึ้นรถใหญ่ คนงานก็ สี่หาคนก็พอแล้ว ไปตัดหัวเก็บหัวขึ้นรถใหญ่ก่อน นี่ล่ะ อยากเอามันขึ้นนั่นก็ต้องมาเอา อยากหยอดเข่าปลูกมันใส่หน้า คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ
โอ้
อู้แม่เบิ่งกับฟ้า